สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่ง กับผม สุขสันต์ทองประสิทธิ์หรือสอปินแก้ว ครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที พบกันใน ไลฟ์สดของเพจจินตคีตา เป็นซีรีส์ยาวคือไลฟ์สดภาษาเสียงเพลงนะครับก็คือจะมาอ่านตัวโน้ตดนตรีออกเสียงเป็นทำนองให้ท่านฟังนะครับก็ได้ศึกษาวิธีการ ต่างๆการได้มาซึ่งเสียงเพลง การได้มาซึ่งตัวโน้ตดนตรีแล้วก็การอ่านออกเสียงตัวโน้ต ใน ระระบบต่างๆเช่นตัวโน้ตตัวเลขตัวโน้ตตัวอักษรตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ อันนี้ก็ จะมา อีกครั้งหนึ่งอีกวันหนึ่งจะพยายาม จะพยายามมาให้ได้ทุกๆวันนะครับเพราะว่าก็ข้อมูลก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆวันนี้คิดนึกทำนองใดได้ก็ ก็เอามานำเสนอเอามาบอกก็เปลี่ยนไป อ่ามีมีอยู่คีย์เดียว ที่ไม่เปลี่ยนก็คือโน้ตตัวเลขเพราะมันมีอยู่คีย์เดียว นะครับคือวรรณยุกต์ดนตรีมันมีอยู่เสียงเดียวนะไม่มีไม่มีคีย์อื่นใดเลยแต่พอกระจายออกเป็นตัวอักษรมันก็จะได้เจ็ดเจ็ดแถวนะครับเพราะตัวโน้ตมีเจ็ดชื่อ แต่ละตัวอักษรก็กระจายออกไปเป็นตัวโน้ตในคีย์ทางแฟลตทางชาร์ปด้วยรวมแล้วถ้าเป็นบนบรรทัดห้าเส้นคือสิบห้าคีย์ ครับถ้าเป็นแถวตัวอักษรไทยก็ได้เจ็ดแถวถ้าเป็นตัวโน้ตมีแถวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น แถวตัวโน้ตเนี่ยมีแถวเดียว ง่ายที่สุดเลยแต่ก็เป็นพื้นฐานรากลึกสุดเลยเพราะว่าไม่ว่าท่านจะอ่านอ่านตัวอักษร โน้ตตัวอักษรหรือจะอ่านโน้ต บรรทัดห้าเส้นท่านก็จะต้องแปลงมันเป็นระดับที่ของเสียงไม่งั้นก็จะอ่านวรรณยุกต์ออกเสียงสูงต่ำไม่ถูก นะครับ เอาละครับเราก็เข้าไปของวันนี้นะฮะวันนี้สลับทางหน่อยจะเริ่มต้นเนี่ยเห็นโน้ตตัวเลข เห็นโน้ตตัวเลข จำนองหนึ่งแต่ยังไม่ได้อ่านทำนองตอนนี้นะครับ ก็ได้มาว่าห้าสามสองห้าสามห้าหกหนึ่งสองสามห้าหกห้าสามห้าสองสองสามสี่สามสองเจ็ดหนึ่งนะครับ ได้เริ่มจากเสียงต่ำแล้วก็วิ่งมาหาเสียงสูงเลยแล้วก็ย้อนกลับมาเจอเสียงต่ำนิดหนึ่ง นะครับ วรรณยุกต์ พวกนี้ตัวเลขที่เห็นจริงๆแล้วคือวรรณยุกต์สูงต่ำลำดับที่ของเสียงในทำนอง นะครับทีนี้พอเลือกที่จะนำเสนอวันนี้จะนำเสนอท่านในแถวซอล นะครับ ก็ แถวแถวซอนนี้มีซอนเป็นระดับหนึ่งลาสองทีสาม โดสี่เลห้าอย่างนี้ครับเพราะงั้นตัวโน้ตที่เห็นห้าสามสองห้าก็จะได้เลทีลาเลนะครับเลทีลาเล ครับ ทีเลมีซอนลาที เลมีเลทีเลลาลาทีโดทีลาฟาซอน ก็ยังไม่อ่านทำนองให้ฟังนะครับอ่านแต่ชื่อตัวโน้ตอะไรก็ไปเอาช่วงนี้ไปกระจายออกเป็นคีย์บนบรรทัดห้าเส้น นะพอไปอยู่บนบรรทัดห้าเส้นเนี่ยตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นแต่ละตัวก็จะเป็นชื่อเดียวกับตัวโน้ตของตัวอักษรไทยนะครับชื่อเดียวกันเลย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายก็จะได้เห็นนะครับว่า อ่านอ่านชื่อเดียวกัน โน้ตบนบรรทัดห้าเส้นพออยู่ในแถวที แถวซอนเมื่ออยู่ในบรรทัดห้าเส้นก็จะได้สองคีย์นะครับแต่แถวซอนนี้จะเป็นคีย์ทาง sharp ติด sharp หนึ่งตัวจะได้ชื่อว่าคีย์ G นะครับ พอรู้ว่าติด sharp หนึ่ง sharp ต้องเหลือหกแฟลต นะครับอย่างนี้เป็นต้นเป็นเป็นลักษณะผสมเสร็จ ตัวโน้ตตัวเดียวกันเลย ถ้าอยู่อยู่ในคีย์ทาง sharp จะเรียกว่าคีย์ G โดน sharp แค่ตัวเดียว นะฮะแต่ถ้าอยู่ในคีย์ G flat เป็นหกแฟลตโดน sharp เออโดนแฟลตหกตัวนะครับเรียกว่าอยู่ในคีย์ G flat ไม่เอาเครื่องหมาย sharp flat มายุ่งเกี่ยวเลยมองเฉพาะตัวโน้ตอย่างเดียวนะครับได้ชื่อเดียวกันกับในแถวตัวอักษรไทยเลยอ่านะครับ เอาละครับก็จะเริ่มอ่านนะครับเราจะอ่านจากเสียงดนตรีก่อน นะปกติถ้ามีเครื่องดนตรีก็เอาแซกโซโฟนมาเอาเอาไวโอลินมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเครื่องดนตรีภายนอกสีแล้วถึงจะได้ยินเสียง นะต้องไปรอกดหรือไปสีบนเครื่องดนตรีก่อนอย่างนี้ได้ยินเสียงแต่อันนี้ผมอะไม่มีเครื่องดนตรีใดๆอยู่เลยผมก็ใช้เครื่องดนตรีธรรมชาติที่ธรรมชาติหรือพระเจ้าหรือจักรวาลก็แล้วแต่จะเรียกนะมอบให้มนุษย์ทุกคนมาเนี่ยแหละ ผมก็จะอ่านออกเสียง ผมก็จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงดนตรีเอาแม่ดาแล้วกันนะครับ อ่านะครับ ดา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  ดาดาดา ดาดาดา ดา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  สมมติว่าผมใช้เครื่องดนตรีนะครับ ภายนอกก็จะออกเสียงเป็นลักษณะนี้แหละแต่นี่ใช้เครื่องดนตรีภายในก็ออกเสียงด้วยแม่ดาไปอ่ะนะครับอ่าอ่านเป็นตัวเลขบ้าง อ่านเลขวรรณยุกต์กลับมาเป็นทำนอง อ่านโน้ตตัวเลขกลับมาเป็นทำนองพอเป็นทำนองก็เป็นวรรณยุกต์สูงต่ำนะครับ ห้าสามสองห้าสามห้าหก หนึ่งสองสามห้าหกห้าสามห้าสองสองสามสี่สามสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่ะขึ้นไปอ่านที่ตัวอักษร อ่าพออ่านที่ตัวอักษรนี่ก็ไม่ต้องไปอ่านที่บรรทัดห้าเส้นเลยนะครับแต่เดี๋ยวไปอ่านก็ได้นะครับแต่ตอนนี้อ่านอ่านอ่านตรงนี้เลยเพราะว่าเห็นโน้ตทั้งสามระบบแล้วนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นอ่านโน้ตตัวอักษรไทยก็ได้ชื่อตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นด้วยเหมือนกันนะครับ เลทีลาเลทีเลมีซอนลาที เลมีเลทีเลลาลาทีโดทีลาฟาซอน อ่ะนี่ก็คืออ่าอ่านตัวโน้ต ทั้งสามระบบ มองเห็นพร้อมกันทั้งสามระบบเลยแล้วก็อ่านออกเสียงเป็นทั้งเสียงเครื่องดนตรีเป็นทั้งเสียงตัวเลขเป็นทั้งเสียงอักษรไทยนะครับรวมทั้งเป็นชื่อของ ตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นด้วย นะครับอ่ะคราวนี้ลองเหลือโน้ตบรรทัดห้าเส้นเนี่ยเดียวนะครับไม่มีโน้ตตัวอักษรให้เห็นด้วย นะครับแล้วไม่มีตัวเลขให้เห็นด้วยก็แปลว่าจะต้องมองให้เห็นว่าตัวเลเป็นตัวที่ห้านะตัวทีเป็นตัวที่ที่สามนะครับตัวลาเป็นตัวที่สองนะครับอย่างเงี้ยจะต้องเห็นเพื่อที่จะออกเสียงวรรณยุกต์ได้ไง นะครับท่านจับประเด็นดีๆนะครับอ่าต้องมองโน้ต ทุกตัวเป็นวรรณยุกต์ก่อน ครับเห็นอะไรก็ตามก็มองเป็นวรรณยุกต์นะครับก็แล้วก็จะได้อ่านอ่านออกเสียงตามวรรณยุกต์ได้แปลว่าต้องผ่านการกำหนดนับ มากกว่าหนึ่งชั้น อะไรครับอ่านโน้ตบรรทัดห้าเส้นอย่างเดียว เลทีลาเลทีเลมีซอนลาที เลมีเลทีเลลาลาทีโดทีลาฟาซอน อ่า อ่าคราวนี้มาอ่านโน้ตตัวอักษรตัวอักษรง่ายเลยเพราะชื่อมันบอกนะถ้าตัวโน้ตยังต้องนึกว่าเอ้มันชื่ออะไรวะแล้วก็ทำนองไงแต่เห็นตัวอักษรเนี่ยออกออกได้เลยแต่ต้องนึกว่ามันเป็นอ่าเป็นวรรณยุกต์ใดหรือลำดับที่เท่าใดไม่งั้นออกเสียงไม่ถูกนะแต่รู้แล้วว่าแถวซอนคือซอนเป็นหนึ่งซอนหนึ่งลาสองทีสามโดสี่เลห้าอย่างนี้ครับ อ่า อ่านตามชื่อง่ายนะออกเสียงให้ถูกก็แล้วกันเลทีลาเล ทีเลมีซอนลาที เลมีเลทีเลลาลาทีโดทีลาฟาซอน อ่าครับก็ชื่อตัวโน้ตผ่านไปแล้วอ่ะอ่านโน้ตตัวเลข อ่านชื่อตัวเลขแล้วออกเสียงอ่าใช้ตัวเลขเป็นเนื้อร้อง ห้าสามสองห้า สามห้าหก หนึ่งสองสามห้าหกห้าสามห้าสองสองสามสี่สามสองเจ็ดหนึ่ง เห็นโน้ตตัวเลขแปลงเป็นแม่ดาเอาเป็นเป็นเป็นเครื่องดนตรีภายใน นะครับอ่าสมมติว่าเครื่องดนตรีภายในนี่แทนไวโอลินหรือไวโอลาเนาะเสียงต่ำๆหน่อยนะครับแล้วก็เห็นแต่โน้ตตัวเลขแต่อ่านออกอ่านออกแม่ดาเลยอ่านอ่านนะด้วยแทนเครื่องดนตรีด้วยแม่ดา ดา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  ดาดาดา ดาดาดา ดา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  ดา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  อ่ะและทั้งหมดเนี่ยโน้ตทั้งสามระบบเลย โน้ต ตัวโน้ตตัวเลข โน้ตตัวอักษรไทยโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น แล้วก็อ่านออกเป็นทำนอง อ่านตัวโน้ต ออกออกชื่อเป็นตัวโน้ตนะครับแล้วแต่จะเป็นชื่ออักษรไทย ตอนฟาหรือจะอ่านออกเป็นชื่อตัวเลขก็แล้วแต่ นะอ่านออกเป็นทำนองไม่ใช่ออกแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับก็ให้ท่านได้รับฟังวันนี้อ่าก็ ไลฟ์สดของวันนี้ อ่าวันเสาร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับไลฟ์สดภาษาเสียงเพลงก็มาอ่านตัวโน้ตดนตรีออกเสียงเป็นทำนองเพลงให้ท่านฟัง อ่าผ่านไปแล้วนะครับท่านท่านลองกรอด กรอคลิปเนี้ย ย้อนแล้วย้อนอีกย้อนแล้วย้อนอีกนะครับถ้าถ้าท่านจับประเด็นได้ดีๆนะครับท่านท่านจะรู้เลยว่ามันมายังไงแล้วมันไปยังไงนะครับโดยโดยถ้าท่านที่มีความสามารถในการเรียนรู้นะ บางท่านอาจจะต้องบอกให้ฟังแต่บางท่านมีความสามารถในการเรียนรู้จับประเด็นได้เลย นะครับแล้วทั้งหมดทั้งปวงที่ผ่านมาสิบสิบนาทีหน่อยๆเนี่ยนะครับ ถ้าเขียนเป็นหนังสือให้อ่านอย่างเดียวไม่รู้เรื่อง นะครับเพราะเสียงเราพูดถึงเรื่องดนตรีเสียงดนตรีมันจะต้องเป็นเสียงสูงสูงสูงต่ำต่ำต้องได้ยินเสียงถึงฮะถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือไม่มีทางอ่านรู้เรื่องแล้วก็ต้องหลายสิบหน้านะเฉพาะนี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะฮะเข้านาทีที่สิบสองแล้วก็ ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ย มีเนื้อหาทั้งหมดทั้งปวงสำหรับวันนี้อยู่แค่นี้ก็คงจะได้พบกันทุกๆวันนะครับก็จะพยายามมานำเนื้อหาสาระต่างๆในเปลี่ยนเปลี่ยนตัวโน้ตเปลี่ยนทำนองเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนแถวไปเรื่อยๆทุกวันนะครับแต่โดยหลักการเดียวเลยก็คือมาจากลำดับที่ของเสียงซึ่งเรียกว่าวรรณยุกต์ซึ่งมีอยู่แถวเดียว คือ เจ็ดบวกหนึ่งลำดับเท่านั้นเองนะครับพอกระจายเป็นตัวอักษรโอ้ตั้งเจ็ดแถวพอกระจายเป็นคีย์ได้ตั้งสิบห้าคีย์นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจริงๆแล้ว แก่นลึกรากลึกสุดๆอยู่ที่ตัวเลขวรรณยุกต์เจ็ดตัวนะครับไล่ไปดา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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกเก้าสี่สามสองหนึ่งอยู่แค่นี้เองอะแต่ที่มันเยอะเพราะว่ามันมากแถวแล้วมันมากคีย์เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็บายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ